สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปัญญพรแก้วคำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่เก้า วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง อารยธรรมจีนในสมัยราชวงศ์ชางค่ะ ราชวงศ์ชางเป็นราชวงศ์จีนที่ปกครองต่อจากราชวงศ์เซี่ย ปกครองดินแดนแถบแม่น้ำเหลืองเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล บางครั้งเรียกว่า ราชวงศ์อิน ราชวงศ์นี้เป็นยุคแห่งไสยศาสตร์โดยแท้ นิยมการเสี่ยงทายด้วยกระดองเต่ากันมาก จากหลักฐานที่ขุดได้ พบเป็นแผ่นจารึกตัวอักษรโบราณ และเศษกระดองเต่า มีรอยแตกอยู่ทั่วไป แสดงถึงความเชื่อในอำนาจแห่งสวรรค์ ถือว่าทุกสิ่ง สวรรค์เป็นผู้กำหนด ราชวงศ์ชางมีกษัตริย์สามสิบองค์ พระเจ้าทังเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ชาง ในประวัติศาสตร์จีน ทรงครองราชย์ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ปี ก่อนคริสตกาล ปีรัชศกที่ ยี่สิบเก้า พระองค์ทรงโค่นล้มพระเจ้าเจี๋ย กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์เซี่ย ในรัชกาลพระเจ้าเจี๋ย ชาวรัฐชางทางตะวันออกได้รุ่งเรืองขึ้นโดยมีหัวหน้าชื่อทัง ทังได้อ้างว่าสวรรค์มีบัญชาให้เขาโค่นล้มราชวงศ์เซี่ย ทังนำทัพปราบปรามดินแดนที่เป็นมิตรกับราชวงศ์เซี่ยทางตะวันออกก่อน แล้วจึงโจมตีเมืองหลวงของราชวงศ์เซี่ย พระเจ้าเจี๋ยหนีไปทางเมืองอันอี้ ทังยกทัพตามไปรบกันที่เมืองหมิงเถียว พระเจ้าเจี๋ยพ่ายแพ้ หนีไปเมืองหนานเฉา และสิ้นพระชนม์ที่นั่น ราชวงศ์ชางสถาปนาขึ้นประมาณศตวรรษที่ สิบหก ก่อนคริสต์ศักราช สิ้นสุดลงเมื่อศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนคริสต์ศักราช กินเวลาประมาณ หกร้อย ปี ช่วงแรก ราชวงศ์ชางเคยย้ายเมืองหลวงหลายครั้ง ในที่สุดได้ตั้งเมืองหลวงขึ้นที่กรุงยิน บริเวณเมืองอันหยาง ของมณฑลเหอหนานในปัจจุบัน พยานหลักฐานทางโบราณคดีพิสูจน์ได้ว่าในช่วงราชวงศ์ชาง อารยธรรมจีนได้พัฒนาไปถึงระดับสูงพอสมควร สัญลักษณ์ที่สำคัญคือ ตัวอักษรโบราณที่สลักไว้บนกระดองเต่า หรือกระดูกสัตว์ และวัฒนธรรมทองสำริด การขุดค้นทางโบราณคดี และการวิจัยทางการศึกษาวิชาการ พิสูจน์ว่าในสมัยราชวงศ์ชางมีชุมชนเกิดขึ้นแล้ว ระบอบกรรมสิทธิ์ก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนี้เป็นต้นมา จีนก็ได้พัฒนาเข้าสู่สมัยอารยธรรม ราชวงศ์ชางปกครองชนเผ่าต่างๆในเขตสองฝั่งลุ่มแม่น้ำหวางเหอ แต่อำนาจมีอยู่อย่างแท้จริงเฉพาะบริเวณรอบๆเมืองหลวงเท่านั้น กษัตริย์ราชวงศ์ชางยังต้องทำสงครามกับชนเผ่าต่างๆอยู่ จึงต้องสะสมกำลังทหารให้เข้มแข็ง และสร้างระบบความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนามาสนับสนุนความชอบธรรมในการใช้อำนาจการปกครอง อารยธรรมด้านการปกครองของจีนในสมัยราชวงศ์ชาง มีการปกครองแบบนครรัฐ การปกครองแบบนครรัฐ คือ ภูมิภาคที่ควบคุมโดยสมบูรณ์โดยเมืองเพียงเมืองเดียว ส่วนใหญ่จะมีเอกราช และอีกหนึ่งอารยธรรม มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เป็นครั้งแรก พบจารึกบนกระดองเต่าและกระดูกวัว เรื่องที่จารึกส่วนใหญ่เป็นการทำนายโชคชะตา จึงเรียกว่า กระดูกเสี่ยงทาย และในสมัยราชวงศ์ชาง มีความเชื่อเรื่องการบูชาบรรพบุรุษ สิ่งของเครื่องใช้ในสมัยราชวงศ์ชางที่ขุดค้นพบ มีดังนี้ค่ะ อารยธรรมด้านอาหารของจีน อาหารจีน หมายถึง อาหารที่ประกอบขึ้นตามวัฒนธรรมของชาวจีน ซึ่งรวมทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน และฮ่องกง ซึ่งมีหลากหลายชนิด ตามแต่ละท้องถิ่น โดยทั่วไปนิยมรับประทานอาหารจานผักและธัญพืชเป็นหลัก นอกจากในราชสำนักที่จะมีอาหารประเภทเนื้อ อาหารที่รู้จัก เช่น ก๋วยเตี๋ยว ติ่มซำ หูฉลาม กระเพาะปลา วัฒนธรรมการกิน เป็นการกินร่วมกัน โดยอุปกรณ์การกินหลักคือ ตะเกียบ อาหารจีนจะมีอุปกรณ์การทำหลักๆเพียงสี่อย่างคือ มีด เขียง กระทะก้นกลม และตะหลิว สมัยชุนชิวถึงจั้นกั๋ว ได้เริ่มมีการแบ่งอาหารจีนเป็นสองตระกูลใหญ่ คือ อาหารเมืองเหนือ และอาหารเมืองใต้ กระทั่งต้นราชวงศ์ชิง ได้มีการแบ่งอาหารเป็นสี่ตระกูลใหญ่ อารยธรรมด้านภาษา ตัวอักษรจีนเริ่มกลายเป็นตัวอักษรที่มีระบบในสมัยราชวงศ์ชาง ศตวรรษที่ สิบหก ก่อนคริสตกาล นักโบราณคดีได้พิสูจน์ว่า ระยะต้นของราชวงศ์ชาง อารยธรรมจีนได้พัฒนาไปถึงระดับที่ค่อนข้างสูงแล้ว ลักษณะพิเศษที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ การปรากฏตัวอักษรเจี่ยกู่เหวิน ตัวอักษรแบบเจี่ยกู่เหวิน เป็นตัวอักษรโบราณชนิดหนึ่งที่แกะสลักบนกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ ในสมัยราชวงศ์ชาง กษัตริย์ต้องทำพิธีเสี่ยงทายก่อนจะทรงทำพระราชกิจใดๆ กระดองเต่าและกระดูกสัตว์ก็คืออุปกรณ์การเสี่ยงทายในสมัยนั้น ผู้จัดทำขอจบการนำเสนอเรื่องอารยธรรมจีนเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ